สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูแอมจ้า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันไหมเอ่ย ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ในวันนี้นั้นครูแอมจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปการกระจายนะคะครูแอมอยากให้เด็กๆเล่นเกมกับครูแอมนิดนึง ให้เด็กๆบอกหลักและค่าของเลขโดดของจำนวนดังต่อไปนี้ครูแอมมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลนะ เด็กๆช่วยครูแอมนับหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครูแอมมีแอปเปิลทั้งหมด สิบสี่ ผล โดย สิบสี่ มี หนึ่ง กับ สี่ นั่นเอง เลขหนึ่งของครูแอมอยู่ในหลักอะไรนะคะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง สี่ อยู่ในหลักอะไรนะ สี่ อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ครูแอมมีมะเขือม่วงทั้งหมดกี่ผลนะ เด็กๆช่วยครูแอมนับหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ครูแอมมีมะเขือม่วงทั้งหมด สิบเจ็ด ผลนั่นเอง สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด อ่า เลขเจ็ดของครูแอมอยู่ในหลักอะไรนะ เจ็ดของครูแอมอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเจ็ด หนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับนักเรียนที่ช่วยครูแอมตอบ ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูแอมจะพาเด็กๆไปเขียนจำนวนในรูปการกระจายกัน มีต้นไม้หนึ่งต้น ต้นไม้ต้นนี้คือต้นอะไรนะ อ่า ต้นส้มนั่นเองค่ะ ออกผลเต็มไปหมดเลย ส้มต้นนี้มีจำนวนกี่ผลนะ เด็กๆช่วยครูแอมนับหน่อยได้ไหมคะ พร้อมแล้ว นับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ส้มต้นนี้มีจำนวน สิบสอง ผลนั่นเอง เราจะเขียนในรูปการกระจายได้อย่างไรนะ สิบสอง คือ สิบ บวก สอง นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป ลองไปดูตัวอย่างที่สองนะคะครูแอมมีปลาทั้งหมดกี่ตัวนะ เด็กๆช่วยครูแอมนับหน่อยดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ปลาของครูแอมมีทั้งหมด สิบสาม ตัวนั่นเอง แต่เอ๊ะ สิบสาม เขียนในรูปการกระจายได้ว่าอย่างไรนะ สิบสาม คือ สิบ บวก สาม นะคะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน เด็กๆลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ